สำหรับตัวผลิตภัณฑ์แคลโคป้านะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความน่าสนใจมากๆเพราะว่าในนั้นเนี่ยจะมีตัวสารสกัดที่มีความหลากหลายโดยเจ้าตัวสารสกัดที่มีความโดดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเจ้าตัวพรหมินะพรหมิเนี่ยเป็นพืชที่มีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เราเข้าไปดูข้อมูลแล้วครับเราทำการรีวิวในเรื่องของตัวฤทธิ์ทางด้านเภสัชวิทยาครับจากหลายๆด้านด้วยกันก็ค้นพบครับว่าสารสกัดจากตัวพรหมิเนี่ยมีคนทำวิจัยไว้ค่อนข้างมีความหลากหลายมากแล้วก็พบครับว่าตัวสารสกัดตัวนี้มีฤทธิ์ที่ 1 ก็คือเรื่องของการเรียนรู้และการจดจำ 2 คือลดอาการวิตกกังวลนะครับหรือว่าเป็น anti anxiety นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอาการซึมเศร้าแล้วก็มีฤทธิ์ต้านอาการชักจากนั้นเนี่ยก็ยังมีฤทธิ์ในเรื่องของการบำรุงระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดด้วยครับเจ้าตัวสารสกัดตัวนี้ครับมีความน่าสนใจมากๆเราก็เลยดำเนินการทำการวิจัยต่อโดยการนำผลิตภัณฑ์เนี่ยเข้ามาทำการสกัดครับในห้องปฏิบัติการนะครับจากการที่เราได้ตัวสารสกัดดังกล่าวแล้วนะฮะเราก็จะนำมาในการทดสอบฤทธิ์ด้านต่างๆที่จะมาพิสูจน์กันครับว่าตัวสารสกัดตัวนี้ออกฤทธิ์อะไรบ้างสำหรับผู้บริโภคนะครับ วิธีการดำเนินการทดสอบผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็คือเราจะนำตัวผลิตภัณฑ์ครับไปสกัดสารในระดับที่เป็นห้องปฏิบัติการนะครับจากนั้นเนี่ยจะทำการวิเคราะห์ปริมาณสาร phenolic compound นะโดยภาพรวมว่ามีสาร phenolic compound เนี่ยที่เพียงพอต่อการบริโภคของกลุ่มผู้บริโภคเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ส่วนที่2เนี่ยเราทำการวิเคราะห์ ฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระหรือว่าเราเรียกว่า antioxidant นั่นเองนะครับเรา test ไปถึง3โปรโตคอลด้วยกันครับโปรโตคอลแรกก็คือการ test แบบที่เรียกว่า DPPH assay นะฮะแบบที่2คือเราเรียกว่า FRAP assay แล้วก็แบบที่3ครับก็คือเรื่องของตัว ORAC assay เราพบครับว่าตัวสาร phenolic compound เนี่ยมีปริมาณที่สูงนะครับแล้วก็เป็นสารที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกายนะอีกส่วนหนึ่งคือเจ้าตัวผลิตภัณฑ์แคลโคป้าเนี่ย มีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะฮะแล้วก็สามารถที่จะช่วยบำรุงร่างกายให้กับผู้บริโภคด้วยนะครับ สำหรับการทดสอบในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของความจำครับเขาก็มีการทำงานวิจัยนะครับเปรียบเทียบระหว่างผู้ที่ทานสารตัวนี้กับผู้ที่ไม่ได้ทานสารตัวนี้นะฮะเราเรียกระบบการทดสอบแบบนี้ว่าเป็น double blind placebo control พอเขามีการแบ่งกลุ่มครับแล้วทดสอบมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยพบว่ากลุ่มคนที่มีการทานสารพรหมิเข้าไปเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในเรื่องของความจำเนี่ยที่สูงกว่า สำหรับกลไกการออกฤทธิ์ของตัวสารสกัดจากพรหมินะครับด้านที่ 1 ก็คือเรื่องของกลไกการต้านอนุมูลอิสระนะฮะสารสกัดพรหมิเนี่ยจะทำหน้าที่ในการส่งเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของเอนไซม์ที่ใช้ในการจัดการกับอนุมูลอิสระในร่างกายของเรานะครับก็จะมีตัว superoxide dismutase catalase นะฮะ glutathione peroxidase แล้วก็จะมีตัว glutathione reductase นะครับกลไกที่2เนี่ยก็เป็นเรื่องของกลไกการปกป้องเซลล์ประสาทหลักๆเนี่ยตัวสารสกัดพรหมิจะทำหน้าที่ในการลดการเกิด oxidative stress นะครับแล้วก็จะไปยับยั้งเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการทำลายเซลล์ประสาทต่างๆของร่างกายนะครับ ด้านที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเพิ่มการเรียนรู้แล้วก็การจดจำนั่นเองนะครับโดยจะเน้นในเรื่องของการเพิ่มปริมาณสารสื่อประสาทนะฮะหรือว่าตัวเซโรโทนินนะฮะที่เป็น 5-HT นะครับในสมองให้กับร่างกายของเรานะครับหลังจากที่เรามีการบริโภคตัวสารสกัดที่เป็นพรหมิเข้าไปแล้วเนี่ยจะเข้าไปออกฤทธิ์ในร่างกายแล้วก็ส่งเสริมให้สุขภาพเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นครับ และสำหรับผลิตภัณฑ์แคลโคป้าเนี่ยก็จะมีตัวสารสกัดที่อยู่ข้างในเนี่ยมีความหลากหลายมากๆครับนอกเหนือจากตัวสารสกัดจากพรหมิแล้วเนี่ยก็ยังมีสารสกัดที่ได้จากตัว soy lecithin นะฮะ green oat straw นะฮะ cicada berry แล้วก็เจ้าตัวโรสแมรี่นะครับโดยตัวสารสกัดอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือเจ้าตัว soy lecithin เนี่ยจะทำหน้าที่ในเรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้แล้วก็เพิ่มความจำนะครับการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เน้นในเรื่องของการใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ที่มีความหลากหลายจะช่วยส่งเสริมให้ ผลิตภัณฑ์เนี่ยที่เรานำไปบริโภคเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นครับ จากผลการทดลองที่เราดำเนินการทำการวิจัยมานะครับก็พบว่า ตัวสารสกัดพรหมิหรือว่าตัวผลิตภัณฑ์แคลโคป้าเองเนี่ยที่เรามีการดำเนินการสกัดแล้วก็ทดสอบครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมีปริมาณสาร phenolic compound ในปริมาณที่สูงนะฮะแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระเนี่ยทั้งหมดทั้ง3โปรโตคอลเลยครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอัลไซเมอร์โดยถ้าเราเปรียบเทียบนะครับกับผลิตภัณฑ์ชงดื่มหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มพวกชาสมุนไพรต่างๆพวกนี้ครับ ฤทธิ์ในเรื่องของการที่จะต้านอนุมูลอิสระหรือปริมาณสารของ phenolic compound เองเนี่ยก็จะมีมากกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปด้วยครับ